10 เทรนด์เทคโนโลยีโลจิสติกส์ปี 2025 โลจิสติกส์อีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพื่อรองรับความต้องการที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้ในปัจจุบันมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินงาน ขนส่ง และการบริหารห่วงโซ่อุปทานอย่างมาก และนี่ก็คือ 10 เทรนด์เทคโนโลยีโลจิสติกส์ที่กำลังขับเคลื่อนอุตสาหกรรมสู่อนาคต 1. ระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ ถูกนำมาใช้มากขึ้นในคลังสินค้าและกระบวนการขนส่ง เช่น หุ่นยนต์จัดสินค้าหรือรถโฟล์คลิฟต์ไร้คนขับ ทำให้ลดต้นทุนแรงงานและเพิ่มความแม่นยำในกระบวนการทำงาน 2. โดรน เทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทในการขนส่ง เพื่อช่วยลดระยะเวลาการขนส่ง สามารถเข้าถึงพื้นที่ที่ห่างไกลได้ และช่วยลดต้นทุนจากแรงงานคนขับ หรือค่าเชื้อเพลิงในระยะยาว 3. ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI มีบทบาทในด้านการวิเคราะห์ข้อมูลโลจิสติกส์ ทั้งคาดการณ์ความต้องการสินค้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคต บริหารจัดการสินค้าคงคลัง วางแผนเส้นทางการขนส่ง และกำหนดตารางเวลาการขนส่งอย่างแม่นยำ 4. เทคโนโลยี 5G และการเชื่อมต่อ IoT หรือ Internet of Things ช่วยให้การสื่อสารระหว่างอุปกรณ์เป็นไปอย่างรวดเร็วและเสถียร ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่าง GPS เซ็นเซอร์อุณหภูมิ และอุปกรณ์ติดตามสินค้าแบบ Real Time ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการยานพาหนะ 5. Big Data and Analytics คลังข้อมูลขนาดใหญ่ที่รวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจอย่างรอบคอบ สามารถปรับปรุงการออกแบบคลังสินค้า จัดการสินค้าคงคลัง ช่วยบริหารความเสี่ยง และตอบสนองต่อแนวโน้มตลาดได้อย่างเหมาะสม 6. บล็อกเชน ช่วยเพิ่มความสมบูรณ์และความปลอดภัยของข้อมูลธุรกรรมในโลจิสติกส์ สามารถติดตามแหล่งที่มาของสินค้าได้อย่างแม่นยำ 7. ยานพาหนะอัตโนมัติ เทคโนโลยีที่ลดข้อผิดพลาดจากมนุษย์และการหยุดพัก เพิ่มความปลอดภัย และช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยการวางแผนเส้นทางเพื่อให้ใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 8. Green Logistics โลจิสติกส์แบบยั่งยืน เทคโนโลยีที่สนับสนุนการลดคาร์บอนฟุตปรินท์เช่น การใช้ยานยนต์ไฟฟ้า บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ และการใช้แหล่งพลังงานทดแทน 9. Cloud Computing ช่วยลดต้นทุนโครงสร้างพื้นฐาน IT ด้วยโมเดล SaaS ซึ่งจ่ายตามการใช้งาน นอกจากนี้ยังอำนวยความสะดวกในการทำงานร่วมกันของ Supply Chain 10. Digital Twin คือการจำลองสถานการณ์หรือสินค้าจริงในรูปแบบดิจิทัล ช่วยให้สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ล่วงหน้า ทดสอบระบบโลจิสติกส์ก่อนลงมือปฏิบัติจริง และเพิ่มความสามารถในการปรับตัว ในปี 2025 จะเป็นปีที่อุตสาหกรรมโลจิสติกส์ต้องปรับตัวอย่างรวดเร็ว เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงจากเทคโนโลยีใหม่ การลงทุนในนวัตกรรม และการฝึกอบรมบุคลากร ให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ Sixth Party International Logistics ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ครบวงจร